คณิตศาสตร์ KruMay มาแล้ว
สวัสดีค่ะนักเรียน มาออกกำลังกายต้านโควิดกันนะคะ เหนื่อย หิวน้ำแล้ว ไปซื้อน้ำกันค่ะเจอร้านน้ำแล้วค่ะ ไปซื้อน้ำ เอ๊ะ และตอนนี้ครูมีเงินอยู่เท่าไหร่แล้ว ครูมีเงินอยู่ 100 บาท เขียนเป็นทศนิยมก็ 100.00 100 บาท 0 สตางค์นะคะ ซื้อน้ำ เฮ้ย ใครทำเงินหล่นไว้ มีเท่าไหร่ มี 55 บาท 75 สตางค์ค่ะนักเรียน อ่ะ และตอนนี้ครูมีเงินอยู่เท่าไหร่แล้วล่ะ จากเดิมที่ครูมีอยู่แล้ว 100 บาท 0 สตางค์ รวมกับอีกที่ครูเก็บได้ 55 บาท 75 สตางค์ เอามารวมกันโดยเราตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ เริ่มจากบวกหลักสุดท้ายนะคะ0บวก5ได้ 5 0บวก7ได้ 7 จุดทศนิยมให้ตรง0บวก5ได้ 5 0บวก5ได้ 5 แล้วก็ชัก 1 ลงมา ดังนั้นคุณ KruMay ก็มีเงินอยู่ 155 บาท 75 สตางค์แล้วค่ะ ไปซื้อน้ำกันเลย ซื้อน้ำหนึ่งขวดจ้ะแม่ค้า
ได้จ้า
เท่าไหร่จ๊ะ
8 บาท 25 สตางค์จ้ะ
คุณ KruMay ซื้อน้ำไปแล้ว8บาท25 สตางค์ เดิมมีอยู่ 155 บาท 75 สตางค์ แล้วตอนนี้คุณ KruMay จะเหลือเงินติดกระเป๋าอยู่เท่าไหร่ล่ะคะ ซื้อไปลบออก8บาท 25 สตางค์ ตั้งจุดให้ตรงกันนะคะ 5ลบ5เหลือ 0 7ลบ2เหลือ 5 จุดให้ตรงกัน 5ลบ8ลบไม่ได้ เราเรียนลบแบบไม่ยืมมาแล้ว 8 ห่างจาก 10 อยู่ 2 เราก็บวกเข้าไป 2 5 ลดออก 1 ก็เหลือ 4 นำ 2 กับ 5 รวมกันได้ 7 4 ชักลงมา 1 ก็ชักลงมา ดังนั้นตอนนี้คุณ KruMay ก็เหลือเงินอยู่ในกระเป๋า 147 บาท 50 สตางค์ค่ะนักเรียน
เฮ้ย เจ้าหมาขโมย
เอามา เอาไป นี่ค่ะคุณลุงปลา
ขอบใจจ้ะ เดี๋ยวลุงให้ค่าขนมนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาไปเถอะลุงอยากให้
อ๋องั้นก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ได้มาเท่าไหร่เนี่ย23 บาท ได้น้อยจัง ไม่เอา เราได้เงินมาเพิ่มแล้วตั้ง23 บาทแล้วตอนนี้เรามีอยู่เท่าไหร่แล้วล่ะ เดิมมีเท่าไหร่นะคะเดิมมีอยู่147 บาท50 สตางค์แล้วก็ได้มาอีก23 บาทดังนั้นเราก็บวกเข้าไป 23.00 เราต้องตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ0บวก0ได้0 5บวก0ได้5 7บวก3เป็น10เราจะใส่0ทด1 4บวก2เป็น6บวกก็ทด1ก็เป็น7แล้วก็ชัก1ลงมา ดังนั้นตอนนี้คุณ KruMay ก็มีเงินอยู่แล้ว170 บาท50 สตางค์ค่ะเห็นไหมคะไม่ยากเลยการบวกการลบทศนิยมหลักการคือตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกันแล้วบวกลบจากข้างหลังมาข้างหน้าเหมือนตอนที่เราบวกลบเลขปกติที่มันไม่ได้เป็นทศนิยมเลยนะคะลองไปทำกันดูนะ